NIHON DENKEI THAILAND でございます。当社は今年で設立23年目を迎えました。これまで以上にお客様のお役に立てる提案営業の拡大、アフターサービスの充実に力を入れてまいります。また、技術サービスのお問い合わせに関しても、親切丁寧な日本人エンジニアによる日本語環境で対応しております。これからも NIHON DENKEI THAILAND をよろしくお願いいたします。
เราพร้อมที่จะประสานงานและสนับสนุนฝ่ายขาย Service Engineer และทุกฝ่ายภายในองค์กร รวมถึงบริษัทคู่ค้า เพื่อให้บริการแก่ลูกค้าอย่างดีที่สุดค่ะ นอกจากนี้เรายังมีผู้ประสานงานการขายที่สามารถสื่อสารภาษาญี่ปุ่นได้ เพื่อประสานงานกับชาวญี่ปุ่น ทั้งภายในและภายนอกองค์กรให้รวดเร็วและราบรื่นยิ่งขึ้นค่ะ
บริษัท NIHON DENKEI เป็นบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น เราให้บริการทางด้านสินค้าและบริการมากกว่า 70 ปี เรามีสาขามากกว่า 80 สาขาทั่วโลก เรามุ่งมั่นพัฒนาเพื่อบริการสินค้าและบริการให้กับทางลูกค้าอย่างดีที่สุด บริษัท NIHON DENKEI ได้มีการจัดแสดงสินค้าและงานสัมมนาเพื่อให้ความรู้กับทางลูกค้า ขอให้ลูกค้าได้เข้ามาชมงานแสดงสินค้าจากทางเราทุกๆปีด้วย ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นทีม service ของทางบริษัท NIHON DENKEI นะครับ หน้าที่หลักของพวกเราก็คือ คอยบริการติดตั้งสอนการใช้งาน สอบเทียบเครื่องมือ หรือว่าซ่อมแซมเครื่องมือ เครื่องจักรของทางบริษัท NIHON DENKEI ที่ได้ทำการขายให้กับทางลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าสนใจบริการของทางเราก็สามารถติดต่อมาทางบริษัท NIHON DENKEI ได้นะครับ
ที่สาขาแหลมฉบังเรามีทีมงานทั้งด้านงานขายและ service พร้อมให้บริการลูกค้าฝั่งภาคตะวันออกครับ